โครงงานคณิตศาสตร์ เรื่อง ทำไมถึงไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง เสนอ ดอกเตอร์สุธารัตน์ ศรีทอง
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ เรื่องทำไมถึงไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง ดิฉันนางสาวณัฐนิชาศรีราชัชชัชวาล ปวชสาม สาขาการโรงแรมค่ะ
ดิฉัน นางสาวพัชนันท์ วงศ์ฤทธิ์ ปวชสอง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
ความเป็นมา ย้อนกลับไปในอดีต การเคารพธงชาติเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคสร้างชาติ โดยจอมพล ป.พิบูลสงคราม หลังจากนั้นคนไทยก็ได้รับการปลูกฝังให้ยืนตรงเคารพธงชาติก่อนเข้าเรียนมาโดยตลอด ซึ่งข้อกำหนดเรื่องการเคารพธงชาติปรากฏขึ้นครั้งแรกในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และต่อมา ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้มีพรช.วัฒนธรรมแห่งชาติ กำหนดให้ทุกคนต้องเคารพธงชาติ แต่กฎหมายฉบับนี้ได้ถูกยกเลิกไปตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งผ่านมานานกว่าสิบปีแล้ว โครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง ทำไมถึงไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาปัจจัยทำไมถึงไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง สอง เพื่อศึกษาระดับปัจจัยทำไมถึงไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง สาม เพื่อฝึกให้เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ศึกษาปัจจัยทำไมถึงไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง สอง ได้ศึกษาแนวคิดระดับปัจจัยทำไมถึงไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง สาม ได้ฝึกให้เกิดทักษะการคิดเชิงระบบและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สี่ ได้นำข้อมูลเป็นประโยชน์ในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้
คำถาม ทำไมถึงไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง จากการสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่าง
ที่ไม่ชอบมาเข้าแถวตอนเช้านะคะ เพราะว่าไม่อยากตื่นแต่เช้าแล้วก็ทำทำการบ้านนอนดึกค่ะ
เหตุผลที่ไม่ชอบมาเข้าแถวครับ เพราะว่าตื่นสายบ้านอยู่ไกล
กินข้าวนานค่ะ แล้วก็บ้านอยู่ไกลขับรถมาก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงวิไลค่ะ แล้วก็ทำนั่นทำนี่เยอะแยะก็ไม่ได้มาเข้าแถวค่ะ
เอ่อเพราะว่ารถติดข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินครับ แล้วก็ เอ่อ เสื้อที่รีดไว้ก็ไม่ได้แห้ง
เพราะที่บ้านอยู่ไกลแล้วก็ตื่นสายด้วยครับ แล้วก็ไม่ได้มาเข้าแถว
ก็ เลี้ยงหลานรอยายแบบว่ายายไปส่งน้องที่โรงเรียน แล้วก็ทำงานดึกแล้วก็ตื่นสายด้วยนิดนึงแล้วก็ทำงานบ้านด้วยค่ะ
อย่างแรกเลยคือผม ตื่นสายเล่นเกมดึก ขี้เกียจ นอน
หนู ตื่นสายค่ะ เพราะว่าทำการบ้านดึกก็เลยไม่ได้มาเข้าแถว
บ้านอยู่ไกลครับ ขับรถมากว่าจะมาถึงวิไลก็สายแล้วก็เลยไม่ได้มานอนดึกด้วยครับ ครับผม
ก็คือ เดินทางจากบ้านจากวิไลไกลครับ ก็เลยมาเข้าแถวไม่ค่อยทันเท่าไหร่ แล้วก็ปัญหารถติดในยามเช้า ด้วยครับ
เพราะว่ามันไร้สาระค่ะ ว่าทำไมต้องตื่นมาเข้าแถว ตื่นสายค่ะ
เป็นในชีวิตของผมครับ
มีประโยชน์
ตื่นสายครับ
เพราะต้องตื่นนอนแต่เช้าแล้วก็อากาศร้อนแล้วก็ฟังครูพูดนานเกินไปค่ะ แล้วเรามีเรียนบ่ายแต่ต้องตื่นมาเข้าแถวตอนเช้าค่ะ
เพราะว่าสมัยผมเนี่ยก็คือมักจะได้ยินว่าจะมีแบบครูจะขึ้นมาพูดอะบอกว่าเราจะพูดกันนิดเดียวนะแล้วแล้วเราก็แยกย้ายกันแต่ว่าจริงๆก็คือประมาณครึ่งชั่วโมงบ้างหรือบางทีก็หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็คือถ้าเราได้ยินแบบนี้เราก็รู้สึกเลยว่าเราต้องเตรียมเจออะไรกับความน่าเบื่อมากแล้วก็ต้องนั่งนั่งรอ เล่นโทรศัพท์รอคุยกับเพื่อนรออะไรเงี้ยเพราะส่วนใหญ่คือเขาก็จะพูดซ้ำๆไปแล้วบางทีก็อาจจะมีการตรวจผมแล้วเขาก็สุ่มด้วยนะบางทีก็ไม่บอกกันซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้หลายๆคนกลัวคือแทนที่เรามาโรงเรียนเราทำให้คนอยากเรียนเนี่ยมันเบื่อตั้งแต่มันยังไม่ทันเรียนหนังสือเลยการเข้าแถวคนมักจะอ้างว่าเพื่อความเคารพในความเป็นชาติเป็นหนึ่งเดียว แต่ปัจจุบันนี้ผมว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้ว คนเมื่อก่อนอาจจะมีความไม่ชัดเจนเหมือนกันในทางอัตลักษณ์ของเขาแต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกเป็นคนไทยจริงๆมันมันไม่จำเป็นต้องทำวิธีนี้สุดท้ายแล้วคนที่ร้องเพลงชาติก็อาจจะไม่ได้รักชาติหรือคนที่สวดมนต์เนี่ยที่เราสวดมนต์เนี่ยก็มีประสบการณ์จริงเลยคือตอนม หกเนี่ยครูสอนสังคมเนี่ยให้เพื่อนๆมาสอบสวดมนต์นะทุกคนเลยปรากฏว่าท่องกันไม่ได้ต้องกลับไปแบบต้องไปทวนกันใหม่ทั้งที่สวดมนต์ทุกวันเลยนะหกปี แสดงว่าไม่ได้อะไรเลยแม้กระทั่งเข้าหูก็ไม่ได้เข้าเพราะเขาไม่รู้สึกอยากที่จะทำเขารู้สึกเบื่อคนเรามันรู้สึกเบื่อมันก็ไม่อยากทำอะไรจริงๆมันก็ไม่อยากเรียนด้วยซ้ำอีกข้อหนึ่งนะที่คนเขาชอบอ้างกันนะครับก็คือเขาอ้างว่าได้ข้อมูลข่าวสารให้ครบถ้วนซึ่งสำหรับผมก็คือการได้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันสามารถทำได้หลายวิธีในยุคนี้ไงมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเข้าแถวกันนานๆเราสามารถแยกไปตามห้องก็ได้ให้ครูที่ปรึกษาแต่ละคนใช่ไหมถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารหรือเราก็ฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบด้วยตัวเองสิหรือคุณจะมีหัวหน้าชั้นเรียนไปทำอะไรก็แจ้งผ่านหัวหน้าชั้นเรียนก็ได้ให้เกิดความรับผิดชอบให้แบ่งงานกันทำสิเนี่ยโรงเรียนควรจะปลูกฝังสิ่งพวกนี้มากกว่า